สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อย่าว่ายี่เตยมือแข็งเด้อพี่น้อง กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะของบ้านสาวไทยยายเตยนะคะเนาะไม่ได้ ยายเตยนานแล้วนะคะบ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเป็นสัปดาห์แล้วพี่น้องสองสัปดาห์ได้แล้วเนาะคลิปบ่ได้ลงพี่น้องลงแต่คลิปสั้นนะคะเทคนิคบ่มีแจกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ยายเตยมีเทคนิคมาแจกอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องกรีดยางเนาะพี่น้องกรีดยางทำให้น้ำยางได้เยอะนะพี่น้องเนาะเอาเดือยมีดจิกนะคะจิกหน้าท่อน้ำยางเนาะพี่น้องก็ให้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนี้นะคะยายเตยจะมาแจกเทคนิคการทำหน้ายาง ให้เป็นร่องมีดนะคะกรีดจังไดนะคะให้มันเป็นร่องมีดนับได้เนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุที่ได้ทำให้เฮ็ดให้หน้ายางเป็นร่องมีดเพราะอีหยังเนาะพี่น้อง คือยายเตยต้องการนะคะเฮ็ดยางให้เป็นร่องเวลาเขากรีดอ่ะให้มันเห็นร่องมีดนะพี่น้องเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุเป็นหยังยายเตือคืออยากสอนเทคนิคตอนแรกคือบอกเทคนิคเฮ็ดยางจังไดเฮ็ดให้หนาเรียบเนาะพี่น้องตอนนี้เรามาแจกเทคนิคทำไงนะคะให้มันเป็นร่องมีดและดูอ่าเพื่อความสวยงามเนาะพี่น้องแล้วแล้วก็ได้น้ำยางด้วยเนาะพี่น้องเนาะเหตุผลง่ายๆก็คือ หลีกการเข้าเกียนเนาะพี่น้องถ้าเฮากรีดร่องมีดให้มันเป็นร่อง มีดเฮาก็หลีกเลี่ยงการอ่าเข้าเกียนได้ ทุกทุกทุกอ่าเทคนิคนะพี่น้องเนาะ โอ้มึนหัวพี่น้อง นี่พี่น้องเฮากับปักเนาะพี่น้องเกณฑ์ที่เฮาเบิ่งที่เตยก็บอกหลายครั้งแล้วนะคะเอาเดือยให้มันมาตามเนี่ยที่มันขีดเป็นขอบเนี่ยพี่น้องเดือยนี้ต้องดึงให้มาถึงตรงนี้ถ้าเราจะเอาสร้อยสั้นเฮาก็ดึงเดือยมีดให้มันอยู่ประมาณสักขอมือนึงเนาะพี่น้องแล้วก็ดึงมาเรื่อยๆแต่ให้เดือยมีดมาตรงกับขอบตรงนี้นะคะขอบตรงนี้มันจะเป็นเบิ่งได้พี่น้องเห็นบ่ เดือยมีดเสมอเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดจังไดเนาะจังสิให้เห็นดีๆเนาะเนี่ยเดือยมีดเฮาก็สิขึ้นมาอยู่ในเขตนี้ตลอดพี่น้องมันจะอยู่แบบนี้ตลอดนะคะหน้ายางเฮาก็สิงามเนาะค่ะเนาะเนี่ย นะคะพี่น้อง เนี่ย ใส่ร่องมีดคือกันพี่น้องถ้าเราใส่ร่องมีด ใหญ่นะคะหรือร่องแปดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปลือกไม้นะคะเปลือกยางของเรามันจะขยายตัวออกนะคะเพื่อที่จะรองรับร่องมีดของเราได้เนาะพี่น้องเนาะคือมันจะหนาขึ้นนะพี่น้องน้ำยางเราก็จะได้หลายๆท่อขึ้นนะคะน้ำยางของเฮามันบ่มีขีดจำกัดเด้พี่น้องบ่แม่นว่ามันมีสามท่อหรือสองท่อนะคะของน้ำยางนะคะเปลือกยางของเราถ้ามันขยาย อ่าเปลือกออกความหนาของเปลือกไม้นะคะน้ำยางเราก็จะมีเยอะขึ้นนะคะคือมันออกทุกรูขุมขนทุกท่อของต้นยางนะคะคือรูขุมขนของเฮาล่ะพี่น้องคือเส้นเลือดของเฮาล่ะพี่น้องมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเนาะถ้าต้นยางเราเปลือกหนาได้บำรุงต้นดีต้นอวบขาวเนาะ อันนี้ก็คือเทคนิคของยายเตื่อยนะคะเอามาคุยกันแล้วก็เอามาเฮ็ดให้พี่น้องแชร์ประสบการณ์กันให้เบิ่งนะคะก็ขออภัยกับเซียนนะคะทุกเซียนนะคะเซียนต่างๆนะคะเซียนด้านอ่าสวนยางพารานะการกรีดยางพาราทุกคนเลยนะคะนี่ยายเตื่อยเอามาแชร์คลิปนะคะแชร์ให้ดูนะคะแชร์ประสบการณ์แชร์การที่ยายเตื่อยกรีดไม่ว่าเราเข้ากรีดยางเข้าหูจักสังเกตได้หนึ่งข้อดีคือเราต้องรู้จักสังเกตนะคะสังกา ล่องมีดเดือยมีดแล้วต้องต้องแต่งเดือยมีดให้เป็นนะคะเราจะลองขึ้นนิดนึงนะคะเพราะยางให้เตื่อย กรีดนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ ล้นแน่นอนนะคะ เนี่ยพี่น้องการปักมีดนะคะ นี่ลองมีดใหญ่เตื่อยเอามาให้เบิ้งนะคะเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อืม น้ำยางมันจะเต็มหนาเปลือกไม้ของเฮาเลยนะคะมันบ่จำเป็นต้องว่าเปลือกยางบาง จะเอาเดือยมีด เล็ก ก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ลงมีดของเฮามีทุกขนาดเนาะพี่น้องมีมีทั้งหกสิบห้าเจ็ดสิบห้านะคะถึงแปดสิบนะคะลงมีดของเฮาแต่การแต่งด้วยมีดนะคะแต่งให้ถูกต้องนะคะแต่งให้เหมาะสมกับต้นยางของเรานะคะล่องมีดใหญ่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องแต่เฮาต้องแต่งด้วยมีดให้เป็นเนาะพี่น้องเนาะ หน้าการไหลของน้ำยางก็จะอยู่ประมาณนั้นเลยพี่น้อง มาเอาไอ้ต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะต้นนี้กรีดหลายมือเนาะพี่น้องผู้ใดก็ล่องมีดผู้ใดก็ล่องมีดพี่น้องมาฮอด แล้วก็เทคนิคการหลีกตุ่มเนาะพี่น้องเนาะ การหลีกคดของต้นยางเนาะพี่น้องหรือตุ่มตายางเนาะพี่น้องเนี่ย ยายเตื่อยเคยบอกไปแล้วนะคะไล่ไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้พี่น้องนะคะ อย่ากรีดให้เข้าแกนนะคะเห็นตุ่มแล้วหลีกให้ได้นะคะไม่งั้นเดือยมีดเราจะไปทันทีเลยเฮาก็เสียเวลาไปแต่งเดือยมีดใหม่นะพี่น้องเนาะกลับลงไปเบิ่งคลิปเก่านะคะถ้าผู้ใดยังบ่ได้เห็นหรือหาบ่พอนะคะเม่นมาใต้คลิปนะคะเดี๋ยวยายเตื่อยสิเฮ็ดเทคนิคให้อีกเนาะพี่น้องอัปเดตให้เนาะพี่น้องเนาะอาการหลีกทำเดือยมีดให้หลีกคดยางหรือว่าตายางนะคะหรือตุ่มฝังในอ่ะพี่น้อง ส่วนมากยางพาราเฮานี่มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นตุ่มได้พี่น้อง มันจะเป็นตุ่มตายางนะคะเพื่อที่มันจะแตก แตกแขนงแตกในยอดมันออกมานะพี่น้องเนี่ยแล้วพอมันต้นใหญ่แล้วมันจะหายไปมันจะมิดเปลือกมันสิหุ่มนะพี่น้องเนาะมันก็เลยฝังแก่นไม้อะ ฝังอยู่ในเปลือกไม้แล้วพี่น้องเนาะถ้าเดือยมาเดือยมีดที่เราทำบางๆหรือว่าทำแหลมๆมันสิไปทันทีเลยพี่น้องเอ้ยเฮาต้องหูจักการสังเกตนะคะเปลือกไม้นะคะกรีดยางพารานะคะนี่ เนี่ย มันจะเป็นตุ่มเป็นนุ่นๆออกมานี่คือแกนมาแล้วพี่น้อง เนี่ยพี่น้องนะคะนี่เฮาก็เอียงมีดให้ถึงนะคะร่องมีดเฮาก็สิเป็นร่องเห็นบ่เป็นคันพี่น้องอันนี้คือการกรีดยางให้มันเป็นขั้นนะคะ เป็นอย่างคือกรีดให้มันเป็นขั้นนี่เตื้อแต่ก่อนคือ อ่าให้เทคนิคกรีดยางบ่เป็นขั้นหนาเรียบมากนะคะมันมีหลายวิธีเนาะพี่น้องเนาะกรีดยางให้เป็นขั้นบันไดเพราะอะไรนะคะน้ำยางเราได้ไหลคล่องตัวดูหน้ายางแล้วมันสวยนะคะถ้าดูดีๆเหมือนเรากรีดยางหนาเนาะพี่น้องเนาะ คือเฮากรีดยางเปลือกหนาพี่น้องมันสิเป็นขั้นบันไดเนาะพี่น้องเนาะแต่ในที่นี้ที่นั้นก็คือเปลือกยางเราจะอวบน้ำยางน้ำยางเฮาจะไหลนะคะเราได้เห็นดีว่ายางเฮาเขาแก่นหรือบ่เขาแก่นบ่เขาแก่นแน่นอนเลยพันเปอร์เซ็นต์พี่น้องบ่เขาแก่นนะคะเฮาเอียงมีดกรีดอ่ะพันเปอร์เซ็นต์บ่เขาแก่นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยการกรีดอ่ะอันนี้ยายเตยปลดออกแล้วค่ะนี่มันได้แล้วถ้วยนึงนะคะเนาะ นี่ต้นนี้เขาเจ้าลองมีดบ่อยพี่น้อง เจ๊สิบ่เอาหลายนะคะเอาบ่กี่นาทีนะคะเนาะ ดนแล้วนะคะบ่ได้อ่าคือดนแล้วพี่น้องที่บ่ได้ออกคลิปนะคะยายเตยก็เลยหาคลิปมาออกให้พี่น้องเบิ่งนะคะคิดเทคนิคได้นะคะเดี๋ยวต่อไปว่าคลิปหน้ายายเตยจะพาชมคลิปอ่าเกี่ยวกับกรีดยางอ่าแถวหนึ่ง แถวหนึ่งเฮ็ดจังไดให้มันสุดไว้เนาะกรีดกรีดยางกรีดยังไงให้มันได้เร็วๆนะคะได้เสร็จเร็วเนาะเดี๋ยวยายเตยสิออกคลิปอยู่พี่น้อง นะคะนี่เห็นบ่เปลือกมันสินิ่มได้พี่น้อง เนี่ย ร่องมีดที่เตยใส่นี่เป็นร่องแปดสิบนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ดูในคลิปนี้สนใจเรื่องของมีดนะคะการอ่าที่จะเตยกรีดยางแล้วก็มีดกรีดยางพารานะถ้ามีใครสนใจเรื่องมีดนะคะก็สั่งกับยายเตยได้นะคะยายเตยมีนะคะมีจัดจำหน่ายพี่น้องนะคะแต่บ่บอกว่ายี่ห้อใดนะคะถ้าสนใจกับพี่น้องก็สั่งมาไทยถามกันได้นะคะ เรื่องมีดเนาะพี่น้องเนาะเรื่องมีดหรือแม้แต่การทำเดือยมีดเนาะพี่น้องเนาะ การทำเดือยมีดให้หลีแกนนะคะก็ถามได้พี่น้องเดี๋ยวได้เจอจะบอกให้นะคะเนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อมาได้พี่น้องบ่ว่าแต่ทางช่องทางตามช่องทางต่างๆนะทุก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 ช่องทางที่เจอสร้างขึ้นมานะคะติดต่อได้นะคะ นี่เห็นบ่พี่น้อง อันดับแรกเขาก็ต้องสกิด เนี่ยพี่น้อง อืม ไหลดีวะค่ะพี่น้อง อันนี้คือยางหกศูนย์ศูนย์นะคะ ธรรมดา ไม่ใช่ยางหกศูนย์หกร้อยยอดดำนะคะ กรีดยางหนึ่งพี่น้องกรีดยางมาล่าอย่าเฝ้านะพี่น้องเนาะอย่าเฝ้าให้เป็นพี่น้องต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ ต้องเจาะจงให้เป็นเลยโทษโทษเท่านะคะ รู้นะคะว่าชาวสวนยางพาราเราทุกคนที่ ทำเกี่ยวกับอาชีพกรีดยางพาราเนี่ย รู้ว่าเป็นเซียนทุกคนนะคะแต่ทุกคนก็มีเทคนิคเป็นของตัวเองนะคะแค่เราเอามาแชร์ประสบการณ์เอามาแชร์ให้เพื่อนดูนะคะว่าการกรีดยางของ แต่ละบุคคลอ่ะกรีดยางอ่ะมันไม่เหมือนกันนะบางคนก็ดึงมีดไม่เหมือนกันนะคะบางคนจับมีดไม่เหมือนกันนะคะบางคนชี้นิ้วมั่งบางคนกำมีดมั่งนะคะบางคนอ่าข่มมีดมั่ง นะคะการชักมีดก็เหมือนกันบางคนถูหลังมีดมั่งบางคนถูท้องมั่งนะคะบางคนเอาเดือยกรีดบางคนเอาหูกรีดนะคะหูมีดนะคะไม่ใช่หูคนนะคะเอ่อบางคนก็ อ่าหักขอมือกรีดก็มีนะคะบางคนที่บ่เป็นนี่ลีก็ยืนแข็งกระโดเกเรอยู่ก็มีนะคะกันโอ้เทคนิคมันมีหลายแล้วพี่น้องเนาะการเอามาแชร์ประสบการณ์สู้กันเบิ้งเนี่ยมันบ่ได้แม่นเรื่องเสียหายเนาะพี่น้องเนาะโปรดเข้าใจมองนี้ด้วยนะคะเฉพาะเซียนที่มาเม่นน่ะ ยายเตยน่ะก็บ่ได้ว่าหยังนะคะที่เม้นไปแล้วนะคะก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่มาเม้นนะคะหนึ่งนะคะบางคนบอกว่ายายเตยน่ะมาตรฐานการกรีดยางพาราเนี่ยบ่มีนะคะคือยายเตยกรีดได้ แต่ไม่ใช่เซียนนะคะยายเตยก็บอกทุกคลิปนะคะการดูคลิปต้องดูให้จบนะคะไม่ใช่ดูสองครั้งแล้วเอาไปเม้นนะคะ การดูคลิปต้องดูให้จบนะคะ ดูให้จบว่าการในเนื้อหาของคลิปอ่ะเขาเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งนะคะหรือว่าเขาแชร์เทคนิคหรือเขามาสอนหรือเขามาแนะนำนะคะอันนี้ยายเตยไม่ได้มาแนะนำนะคะแค่มาแชร์ว่าเทคนิคของยายเตยเนี่ยยายเตยกรีดแบบนี้เด้อพี่น้องนะคะ การที่ว่าสิให้ขี้ไม้เสมอทุกต้นไปมันบ่มีพี่น้อง ยายเตยสิบอกนะแต่คนไหนที่ทำได้ มันดีนะคะ มันดีเฉพาะขี้ไม้นะคะถ้าขี้ไม้เสมอทุกต้นไปนะคะมิลหนึ่งต้องมิลตลอดนะคะการปักเดือยมีดก็เหมือนกันนะคะปักหน้าปักหลังนะคะจิกหน้า จิกหลัง ไม่มีนะคะคือเขาคิดค้นขึ้นมาว่าคุณจิกหน้ากับจิกหลังน้ำยางสิออกดีกว่าคือมันกฎเกณฑ์ว่าคุณเนี่ย วัดหนาไว้แล้วคืบหนึ่งคุณก็ต้องเอาแค่คืบเดียวหันถ้าคุณไม่เอาคืบหนึ่งคุณก็จะปักมีดเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยนะคะถ้าแค่ปักมีดนี่เราขีดเส้นไว้แล้วนะคะเราปักปุ๊บปักเข้าไปอย่างเงี้ยจิกเอาน้ำยางเห็นไหม มันก็สิเข่านะพี่น้องเนาะมันสิเกาะไว้เลยนะคะว่า คุณอ่ะต้องกรีดแค่คืบเดียวมาหอดเนี่ยคุณก็ต้องปักเดือยมีดเข้าไปงัดเอาขี้ออกเนี่ยพี่น้องสาเหตุนะคะที่เขาบอกว่ากรีดจิกหน้าจิกหลัง จิกเข้าไปปานใดน้ำยางมันก็มีแค่ต้นนี่แหละพี่น้องนะคะมันบ่ได้ไปล่ามหัวต้นพุ่นดอกเนาะพี่น้องเนาะการจิกเดือยมีดจิกหน้าจิกหลังทำให้น้ำยางออกเยอะก็จริงนะคะเพราะอีหยังมันก็มาจิกเอาหน้านี่ได้แหละพี่น้องจิกเอาหน้านี่ถ้าเดือยมีดเรานะคะจิกเอาถึงแกนไม้นะคะตรงนี้จะปูดขึ้นมาทันทีนะคะตรงนี้จะตายนะคะวันหน้าวันหลังที่เราจะมาเปิดกรีดตรงเนี้ย ตรงนี้อย่าหน้าตายไปเลยนะคะเปลือกไม้ตรงนี้จะด้านตายไปเลยนะไม่ต้องกระเทาะออกมาใหม่นะพี่น้องเนาะ ค่ะคลิปนี้นะคะยายเจยกะขอฝากเอาไว้เพียงแค่นี้พี่น้องเนาะเดี๋ยว นะคะคลิปนี้เจยก็ขอฝากส่งท้ายเอาไว้สำหรับเซียนนะคะทั้งหลายนะคะที่เข้ามาดูคลิปยายเตื่อยนะคะยายเตื่อยไม่ใช่เซียนนะคะเจ้าบ่ขอเป็นเซียนก็ไผนะคะเนาะแค่แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเทคนิคการกรีดยางของยายเตื่อยนะทุกรูปแบบนะคะออกมากับประสบการณ์ล้วนๆนะคะไม่ได้มีไปอบรมที่ไหนนะคะไม่ได้มีไปเรียนรู้มาจากที่ไหนนะประสบการณ์เองกรีดเองนะคะ ศึกษาเองนะคะตามช่องทางต่างๆนะคะหรือว่ากรีดเอง ทำเองนะคะไม่มีใครมาเลี้ยงไม่มีใครมาสอนนะคะยายเตื่อยเฮ็ดเองมาแต่น้อยจนใหญ่พี่น้องนะคะนี่คือประสบการณ์ล้วนๆที่ฝากไว้กับพี่กับน้องนะคะเนาะคลิปนี้เตยขอตัวลาแค่นี้นะคะถูกใจก็ซับตะไคร้ก็ไลค์ก็แชร์นะคะ อ่าเพื่อเป็นการติดตามให้กำลังใจยายเตื่อยนะคะเนาะหน้าของพี่น้องเนาะ คนเฮานะคะมีอาชีพทุกอาชีพนะคะถ้าเราไม่มีสมองที่จะพัฒนาในการทำงานของเราคลิปต่อๆไปก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลงนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆพี่พ่อแม่พี่น้องนะคะที่มาให้กำลังใจยายเตื่อยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้เตยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เนี่ยต้นนี้ออกพักเนาะ